มาดูกันต่อท่านผู้ชม ขณะที่เสียงปี่กลองยังไม่หยุดฮะ เราก็พากันต่อ เที่ยวที่หกสิบเอ็ดครับ ร่องน้ำแดงนั้นเป็นหน้าที่ของนครเทวี ส่วนร่องน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของสุครีพคลองนทีครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเที่ยวนี้มาดูซิว่า สิงห์ร้ายจากจังหวัดสุรินทร์ เจอกับสิงห์ร้ายจากหนองคาย สุครีพ ครองนทีครับพี่น้องจากโกนวัน นู่นแหละครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย รับผิดชอบรุ่น้ำสีน้ำเงิน ส่วนนครเทวีนั้น เรือลำนี้สิงห์ร้ายจากวัดโพพฤกษาราม โดยมีคุณธีรนิต มาริโหนเป็นผู้จัดการเรือ และได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูปริยัติ วิสุทธิคุณครับให้ความเมตตาในการดูแลด้วยเที่ยวนี้รอบกลับสายน้ำเที่ยวที่หกสิบเอ็ดครับอาจารย์ครับ
ออกมาแล้วท่านผู้ช
เอาละไว้เอาละว่าออกมาไม่หลีไม่หลอละพี่น้องก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลื่อนเหลืองเถิงใจสู้กันแหลกลานบาเรือไทยแม้จะไม่เป็นเหลือสายบุกก็สู้กันทุกช็อตหลอดกันมาทุกสนามเลยทีเดียวนครเทวีเรือนี้ลงน้ำแดงแต่วันนี้เจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับสุครีพสุครีพหรือว่าพญาวานอนครองนาทีพี่น้องจากโกนวันหนองคายตะเกียกตะกายขึ้นมาด้วยแรงอัดสะดุดแรงที่บิดดีตัวที่เข้ามาสายคงคาลำน้ำมูลตอนนี้เริ่มจะว้าวุ่นแล้วจ้
ม
จับตาดูดีๆครับคุณผู้ชมเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสำคัญแล้วมาดูนครเทวีจะแก้ตัวได้หรือไม่สองสามสุครีบก่อนเอาเลยเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซาเซ็ตเด่นกระจายกลายเป็นหมอกแล้วท่านผู้ชมหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายไปต่อไปใครจะไปใครจะอยู่เริ่มเบียดเริ่มเบียดเริ่มเสียเริ่มสีเริ่มขยี้บี้กันมาแล้วจ้
า
โอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้ววะมาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากูหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานซ่านเส้นเข้าฟังเจอกันจังๆเจอกันจริงๆเที่ยวนี้ว่าจะไงนครเทวีจะเอาคืนได้หรือไม่แต่สุครีพนั้นพยายามไปก่อนแล้วพยายามขยับไปก่อนแล้วนครเทวีเห็นท่าไม่เข้าท่าไม่เข้าทีก็เริ่มเคาะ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 ขยับต่อแล้วจ้
า
เอาละครับคุณขอมาผมก็ขอหนีนะครับอาจารย์ครับต่างคนต่างขอต่างคนต่างหนีต่างคนต่างเบียดสุครีพของนาทีร่องน้ำสีน้ำเงินพยายามขอหนีอย่างเดียวแต่ว่าของเทวีขอบีกีมาขอบีกีมาจะทันหรือไม่ทันมาดูที่ว่าหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายเริ่มหามหันกันมาจะนี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวลงผายแบบเต็มแรงจะแสงได้หรือไม่นครเทวีบีขึ้นมานครเทวีบีขึ้นมาบีมาบีมาบีมาและสุดท้ายก็
า รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
โอ้ถือว่าวันนี้นครเทวีมีความพยายามสูงเหลือเกิน
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่หกสิบเอ็ดระหว่างนครเทวีร่องน้ำแดงพบกับเรือสุครีพคลองนทีครับร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันนะครับคณะกรรมการเส้นชัยร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินสุครีพคลองนทีเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้